แก้ทรงชุดเจ้าสาวลูกค้าสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างชำนาญการแก้ทรงเกงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับแต่วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดเจ้าสาวครับเป็นไอ้จริงมีชุดเจ้าบ่าวด้วยชุดเจ้าบ่าวช่างหนึ่งทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมวันนี้จะเป็นคิวของชุดเจ้าสาวจะเป็นการรีวิวนะครับแล้วก็งานนี้จะมียกไหล่ไล่ทรงใหม่เก็บทั้งตัวเลยครับแล้วก็ตัวนี้จะมีซับในด้วยจะเป็นชุดคล้ายๆกับชุดซาหลีเหมือนของมุสลิมหรือว่าลักษณะนั้นอ่ะเป็นชุดแบบปักใต้ปักใต้เนี่ยเนื้อผ้าสวยมากๆครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับก็นำชุดเป็นชุดเป็นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมรดกจากคุณแม่นะครับเป็นชุดที่แบบเขาตัดมาเนาะแล้วก็มันจะใหญ่พอดีลูกค้าบอกว่าจะมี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 งานมงคลเกิดขึ้นคือจะใส่ เป็นชุดเจ้าสาวนั่นเองแต่ตรงนี้คือไม่ไม่เชิงชุดเจ้าสาวเป็นชุดลักษณะของเอ่อจะไปถ่าย wedding อ่าถ่าย wedding นั่นเองก็คลิปที่แล้วเจ้าหนึ่งก็ทำชุดสูทของสุภาพบุรุษไปแล้วก็คือถ่ายใส่ wedding นั่นเองครับก็ลูกค้าบอกว่าตรงนี้ก็คือแบบมันยังสวยอยู่ก็เลยว่าขอคุณแม่มาคุณแม่ให้มาแล้วก็มาเก็บส่งก็มา search หานะข้อมูลว่าร้านไหนที่ทำได้อะไรเงี้ยลูกค้าก็มาสังเกตว่าช่างหนึ่งจะเก็บเข้าเยอะมากๆนะมันคือคนละไซส์กันเลยอ่ะคุณคุณแม่กับคุณลูกอ่ะเออวัยรุ่นยี่สิบกว่าๆอืมนั่นแหละช่างหนึ่งก็เก็บเข้า เอ่อช่างหนึ่งก็เลยให้ลูกค้าลองดูนะลองแล้วก็ยก เอ่อได้ประเมินดูดูจาก body แล้วประเมินจาก body แล้วช่างหนึ่งจะต้อง เอ่อจะต้องยกไหล่ขึ้นหน่อยนึงส่วนไหล่นี่ช่างหนึ่งจะทำแขนแบบตุ๊กตาให้นะมันไม่ได้มาเป็นแขนตุ๊กตาช่างหนึ่ง adapt ทำใหม่เพราะว่าอยากให้มันมีแบบคือเวลาเวลาเขาไปใส่ถ่ายรูปหรือถ่าย wedding อ่ะมันจะมีความเชิดของไหล่ขึ้นมาอีกนิดนึงส่วนหมอนเนี่ยเอ่อ ในความที่แบบ body เขาแตกต่างกันนะหมอนไหล่ช่างหนึ่งก็มีการปรับและลดไซส์หมอน เอ่อหมอนหมอนไหล่อ่ะให้เล็กลงนะครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละเออสรุปเบื้องต้นงานที่ช่างหนึ่งจะต้องทำก็คือยกไหล่ไล่ทรงไล่ต้นแขนไล่ปลายแขนอกเอวสะโพก ส่วนความยาวเนี่ยไม่ต้องเอาขึ้นความยาวมันโอเคแล้วลูกค้าไปใส่รองเท้าส้นสูงแต่ช่วงสะโพกจนถึงปลายเนี่ยช่างปกติมันจะตรงๆลงไปใช่ไหมช่างหนึ่งบอกว่าเอาเป็นหางปลาสักนิดไหมเวลาใส่ถ่ายรูปแล้วอ่ะเวลาเรายืนเฉียงๆอ่ะมันจะมีสรีระมีอกเอวสะโพกขึ้นมา ลูกค้าบอกว่าโอเคเลยเออเนี่ยงานนี้ก็จะมีการก็ทุกทุกแบบนะก็มีทั้งสอยทั้งอะไรเงี้ยก็อย่างที่เห็นครับก็เสร็จเรียบร้อยครับตัวนี้จะมีซับในอยู่ด้านในด้วยนะเพราะฉะนั้นช่างก็ต้องเก็บซับในด้วยเนี่ยหมอนไหล่อะไรเงี้ยพวกนี้ช่างหนึ่งก็ลดไซส์ลงมาหมดส่วนช่วงไหล่ช่างหนึ่งก็ทำเป็นตุ๊กตานิดๆเนี่ยมันจะ soft ลงหมดทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นมันจะได้ body ของลูกค้าคือลักษณะนี้คือจะต้องลองใส่ให้ช่างดูนะช่างก็จะประเมินแล้วจะดูส่วนเกินว่าส่วนไหนมีปัญหาตัวไหนพองส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะออกมีหางปลานิดๆนะมันจะมีเวลาสวมใส่แล้วลูกค้าจะมีเอวมีสะโพกอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูดีครับอืม เนี่ยมันจะมีซับในด้วย ขอบคุณลูกค้าครับที่ให้เกียรติมาใช้บริการช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งก็จะทำให้เต็มที่นะอันไหนแบบช่างหนึ่งแบบว่ามันจะสมควรที่ทำให้มันสวยมันต้องสวยอ่ะ ไม่ยอมให้ลูกค้าไม่สวยลูกค้าต้องสวยอ่ะช่างหนึ่งก็ทำให้แบบสุดความสามารถสุดฝีมือทำให้ลูกค้าสวยๆและหล่อกันทั่วประเทศไทยครับลูกค้าต่างจังหวัดสามารถส่งมาแก้ไขได้นะครับชุดอะไรก็ได้ช่างหนึ่งก็ทำได้ส่วนใหญ่ทำได้หมดแหละถ้าเป็นผ้านั้นช่างหนึ่งจะทำได้ส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงยีนเสื้อยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบบมีซับในไม่มีซับในช่างหนึ่งแก้ไขได้หมดแล้วจะเป็นพวกเสื้อยืดก็มีหรือว่าจะเป็นเสื้อบูติกสตรีพวกนี้เป็นผ้าซีฟองหรือผ้าผ้าแบบนิ่มๆเป็นชิ้นตัวหรือว่าจะเป็นสูทชุดข้าราชการในช่างหนึ่งแก้ไขได้ครับเอาเข้าได้เอาออกได้เอาขึ้นได้เอาลงได้ก็ add ไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้าหรือ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ด เก้า ห้า สอบถามเพิ่มเติมได้ครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรครับเสื้ออะไรกางเกงอะไรครับติดตามชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย